สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องอังคารคลุมโปง เอ็กซ์ตรีม ตอนชุดวิวาห์อาถรรพ์ หนังเปิดเรื่องมาเราก็จะเห็นว่ามีคนนั่งเย็บชุดแต่งงาน ดูเป็นคนที่ผอมมากๆ แล้วพอเขาเย็บไปสักพัก เราก็จะได้ยินเสียงกึก เราก็จะเห็นว่าเข็มแทงเข้าไปที่เล็บนิ้วชี้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ตัวหนังเนี่ยเล่าถึงมิ้วกำลังมาเริ่มงานใหม่ที่ร้านชุดแต่งงาน โดยมีแฟนที่ขับไรเดอร์มาส่ง แล้วมิวก็คุยกับแฟนว่าเออเนี่ยมิวจะเริ่มงานที่นี่ใหม่นะ แล้วก็จะฝึกตัวเองให้เก่งเลย จะได้แบบตัดชุดแต่งงานได้เองด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอมิวพูดจบแฟนก็ทำหน้าแบบว่าเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแฟนก็บอกว่า อืม งั้นถ้ามิวอยากกินอะไร มิวบอกแบงค์นะ เดี๋ยวแบงค์แว้นไปซื้อให้ บึ้นบึ้น แล้วหลังจากนั้นแบงค์ก็ไป แล้วมิวก็เข้าไปในร้าน เข้าไปร้านเนี่ย มิวก็จะเห็นเลย เห็นเจ๊ เจ๊ก็เหมือนเดินออกมาต้อนรับมิวทันทีเลย บอกว่า โอ้ มิวใช่ไหมจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย แบบ มิวใช่ไหม ที่เพิ่ง ที่กำลังจะมาเริ่มงานใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกับเจ๊ไปสักพัก เจ๊ก็ เจ๊ก็บอกว่า เออ ถ้ามิวทำงานดีอ่ะ เจ๊ก็ ก็จะแบ่งเงินให้ แล้วเจ๊ก็พาดู ไล่ดูทีละชั้นเลย ชั้นแรกอ่ะ ก็จะเป็นชั้นที่แบบว่า แล้วก็เป็นหุ่น เป็นชุดแต่งงาน เป็นหน้าร้านอ่ะ มีชุดแต่งงานเยอะๆ ไว้โชว์ลูกค้า แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ย เป็นชั้นที่เหมือนไว้สต็อกของเนอะ ไว้สต็อกชุดแต่งงานแหละ เหมือนเจ๊บอกว่า เออเนี่ย ชั้นเนี้ยเป็นชั้นทำงานนะ แล้วก็มีจักรอยู่ตัวหนึ่งด้วย เหมือนมิ้วอ่ะหันไปมองจักร เหมือนมันมีฝุ่นเยอะแหละ รู้สึกแปลกๆ เจ๊ก็เลยบอกว่า อ๋อ เหมือนคนเก่าไม่ค่อยทำความสะอาด อะไรทำนองนั้นแหละ แล้วเจ๊ก็บอกงั้นก็ฝากทำความสะอาดด้วยแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นที่แบบว่ามีไฟแบบเหมือนไฟมันหลอดไฟมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็เลยแบบกระพริบกระพริบ แล้วก็เป็นชั้นที่มีหุ่น หุ่นรองชุดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสี่ ก็จะเป็นชั้นเหมือนกับเป็นชั้นถ่ายรูป เป็นชั้นที่แบบว่าเป็นสตูดิโอ มีหลายๆมุมให้ถ่ายรูป แล้วก็ขึ้นไปชั้นห้าเนี่ยเป็นชั้นนอนของมิว ชั้นห้าเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็จะมีห้องมิ้วแล้วก็ข้างนอกก็เป็นบริเวณกว้างๆไม่มีอะไรหรอกแต่ก็เจ๊ก็บอกว่าเออถ้ามิ้วอยู่ไปสักพักอ่ะมิ้วก็สามารถตกแต่งได้เลยนะอะไรข้างในอยากแต่งอะไรแต่งเลยอะไรเงี้ย แล้วเหมือนแบบว่า ตามิ้วก็มองขึ้นไปที่ชั้นบนเหมือนมันมีบันไดขึ้นไปข้างบนแต่ มิวก็ยังไม่ได้ถามเจ๊แต่เจ๊เดินลงไปแล้วมิวก็เลยรีบวิ่งตามลงไปข้างล่างเหมือนมีอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นพอลงมาชั้นล่างเสร็จ เจ๊ก็บอกว่าเออร้านน่ะเปิดสิบโมงนะแล้วก็ปิดสองทุ่ม ลูกค้าก็ส่วนมากเขาก็จะมากันตอนบ่ายๆแหละอะไรเงี้ยมิวเปิดบ่ายโมงก็ได้นะอะไรเงี้ย แล้วเจ๊ก็บอกว่าเออเจ๊ฝากร้านด้วยนะพอดีว่าเจ๊จะไปภูเก็ตสักสี่ห้าวันพอดีว่ามันแบบว่า ซื้อแพ็กเกจไว้กลัวมันหมดอายุอ่ะเลย ยังไงเจ๊ก็ฝากร้านด้วยนะ มีอะไรก็โทรหาเจ๊ได้ตลอดเลยภาพก็ตัดมาช่วงกลางคืนเนาะภาพมันตัดมาเนี่ยเราก็จะเห็นแท้งน้ำที่อยู่ชั้นดาดฟ้าแหละ อ่า เหมือนมันมีอะไรติดอยู่ที่แท้ง น่าจะเป็นยัน แล้วสักพักเหมือน ลมมันแรงมั้ง จนยันมันหลุด พอยันมันหลุดเท่านั้นแหละ เรื่องราวต่างๆก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆระหว่างนั้นมิวก็บอกว่าเหมือนโทรบอกแม่ว่า เออแม่เนี่ยหนูได้งานแล้วนะได้งานที่ใหม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูโอนให้เพิ่มอีก สามพัน นะ น่าจะ สามพัน แหละน่าน่าจะ สามพัน แหละแล้วก็มิวก็ค่อยๆเดินลงมาจาก ชั้นห้าแหละค่อยๆเดินลงมาผ่านสตูดิโอชั้นสี่ ผ่านชั้นสี่แล้วก็เหมือนกับผ่านชั้นสามแหละ ชั้นสามเนี่ยที่มันมีไฟกระพริบเราก็จะเห็นว่ากล้องมันก็แพนตามมิวไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งถึงชั้นที่ ชั้นสามชั้นเก็บของเนี่ยมิวกำลังเดินลงจากชั้นสามตึกตึกตึกแล้วภาพก็จะทำให้เราเห็นว่ามีผู้หญิงผอมๆคนหนึ่งอ่ะเดิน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 ตามมิวลงมาเดินมายืนข้างๆมิวแล้วก็มองหน้ามิวเหมือนมองจากด้านหลังแบบ นิดเดียวอ่ะแบบใกล้ตัวมิวมากแล้วก็พอมิวหันไปก็ไม่เห็นใครซึ่งฉากเนี่ยผมว่าน่ากลัวมากเลยนะในเรื่องอ่ะมันดูแบบเฮ้ยขนาดนี้เลยหรอในวันถัดมาเนี่ยมีคนมาเลือกชุดเนาะ เป็นพี่สาวอ้วนๆคนหนึ่งแหละพอเลือกไปสักพักอ่ะเขาก็รู้สึกว่า เหมือนชุดมันยังไม่โดนใจเลยอะน้องมีชุด ชุดมันยังไม่สวยเลยอะมีชุดมากกว่านี้ไหมมีชุดที่สวยกว่านี้ไหมมิวก็บอกว่าเออพี่ใจเย็นนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นไปดูชั้นบนให้พอมิวขึ้นไปชั้นสองเสร็จมิวก็เลือกชุดดูเลือกไปเลือกมาก็ได้ยินเสียง คล้ายๆเสียงราวเหล็กเป็นเสียงราวเหล็กลากออกมากึ๊ก จังหวะเนี้ย มิวควรตกใจนะ แต่มิวหันไปอ่ะแล้วก็เห็นชุดแต่งงาน เป็นชุดที่สวยมากแล้วก็มีแสงไฟส่องด้วยนะ แล้วก็มิวก็เลยเดินไปดูชุด แล้วก็จับชุดแล้วก็เหมือนว่ามิวอ่ะจะชอบชุดนี้มากๆพอมิวได้ชุดแล้วอ่ะ มิวก็เลย เอาลงไปให้พี่สาวได้ลองพอพี่คนนั้นได้ลองพี่แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะไหนไหนน้องลองมาใส่ชุดให้พี่หน่อยอะไรทำนองนั้นแหละ ระหว่างที่มิวกำลัง รูดซิปจากด้านหลังชุดเนาะตัวมิวอ่ะพอรูดขึ้น ซิปมันหัก พอซิปมันหักอ่ะพี่คนเนี้ยเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างใส่ได้ไหมน้องอะไรเงี้ยแล้วตัวมิวก็บอกว่าเออมัน พี่คะแบบว่าซิปมันหักแล้วอ่ะมันรูดไม่ได้แล้วตัวพี่แกก็บอกว่า เฮ้ยพี่ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะน้องน้องช่วย ช่วยซ่อมให้พี่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มิวก็บอกว่า เออพี่หนูไม่กล้ารับปากเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยบอกไปว่าแต่พี่ชอบชุดนี้มากๆเลยนะน้อง มิวก็เลยบอกไปว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูซ่อมให้นะคะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะพี่แกก็บอกว่างานแต่งพี่จะอาทิตย์หน้าอยู่แล้วเนี่ย น้องช่วยเร่งทำให้ได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ชอบชุดนี้มากเลยมิวก็บอกว่าเออมันต้องแก้หลายส่วนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พูดว่าแล้วทำไมมึงไม่ลดน้ำหนักเองล่ะอีอ้วน จะแก้ทำไมชุดมันสวยอยู่แล้ว พอพี่เขาได้ยินมิวพูดอย่างนี้เขาก็หันไปมองหน้ามิว แล้วมิวก็พูดว่า คะ ทำหน้าเหมือนงงๆว่าแบบว่ามีอะไรหรออะไรเงี้ย คะ แล้วพี่แกก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ แล้วก็บอกว่าดูค่ะทุกคน ร้านเนี่ยมีที่ไหนร้านแต่งงานบอกว่าให้คนไปลดน้ำหนักเองฉันจะด่าประจานให้ทุกคนรู้แล้วก็ทำให้ร้านนี้เจ๊งไปเลยส่วนตัวมิวก็เลยบอกว่า พี่คะพี่คะขอร้องล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแก้ชุดให้นะเดี๋ยวหนูลดราคาให้ด้วย อย่าประจานเลยเดี๋ยวหนูตกงาน แล้วพี่แกก็บอกว่าได้งั้นต้องต้องแก้ชุดฉันให้เสร็จนะ พอตัวมิวเนี่ยกลับมาพักแล้วเนาะพักได้สักพักหนึ่งอ่ะ มิวได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากด้านบนมิวก็เลยขึ้นไปดูข้างบนขึ้นมาดูชั้นสตูดิโอมิวก็เห็น เหมือนเงาคนอ่ะแอบอยู่ในผ้า ข้างๆกำแพง มิวก็ถือกรรไกรมาอันนึง แล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็บอกใครอ่ะออกมานะ ไอ้ไอ้ผ้านั้นมันก็พุ่งเข้ามา แล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นแบงค์แฟนมิวแอบมาหลอกอะไร มิวก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวแทงให้ตายเลยนี่ แล้วมิวก็ถามว่าแบงค์เข้ามาได้ไงเนี่ย แบงค์ก็บอกว่า เอ้ามิวจำไม่ได้หรอ มิวเป็นคนเปิดประตูข้างล่างให้แบงค์เองอะ ภาพก็ตัดไปอีกให้เราเห็นว่าแบงค์อะมันมาหน้าร้าน แล้วมิวอะใส่ชุดแต่งงานมาเปิดประตู แล้วก็โยนกางเกงใน ถอดกางเกงในโยนใส่แบงค์ แล้วก็ขึ้นไปมีอะไรกันชั้นถ่ายรูป แล้วแบงค์ก็เลยบอกมิวว่า มิวขออีกรอบได้ไหม มิวก็เลยบอกว่าแบงค์แม่แม่ถามอีกแล้วว่า เออจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะมาสู่ขอ เรากำหนดวันกันเลยดีไหม พอแบงค์ได้ยินอย่างนั้นแบงค์ก็หมดอารมณ์แล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็ทะเลาะกับมิวแหละว่าก็แม่เล่นขอสินสอดแพงขนาดนั้นใครมันจะไปหาได้ล่ะ ว่ามิวค่อนข้างแรงแหละ ประมาณว่าเหมือนขายลูกกิน หลังจากทะเลาะกันน่ะ ตัวเหมือนตัวแบงค์อ่ะก็กลับบ้าน แล้วมิวก็อยู่ในนั้นแหละ ภาพก็ตัดมาเห็นอีกวันหนึ่งว่า ตัวมิวพิมพ์หาแบงค์ว่า เออไม่ทะเลาะกันได้ไหม คุยกันดีๆได้ไหม แต่แบงค์มันก็ไม่อ่านไลน์ไม่ตอบแชทเลยอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามิวก็รีบตัดชุดให้ทันวันที่พี่สาวคนนั้นจะมา มิวก็ตัดชุดไปด้วย แล้วก็เหมือนตื่นขึ้นมา แล้วก็ถือยาลดความอ้วน แล้วก็ตัดชุดไปเรื่อยๆจนเข็มของจักรอะแทงเข้าไปที่นิ้ว แทงเข้าไปที่เล็บมิว มิวก็ค่อยๆดึงเข็มออกจากเล็บ ช้าๆ สักพักก็ดูดเลือดที่นิ้วต่อ พอดูดเลือดที่นิ้วเสร็จ มิวก็เย็บชุดต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงวันที่พี่สาวคนนี้มา พอพี่สาวคนนี้มาถึง มิวก็บอกว่า พี่คะชุดเสร็จแล้วค่ะ ลองชุดได้เลยนะคะ พอตัวพี่สาวคนนี้ไปลองชุดอ่ะ เขาก็พูดว่าน้องทำไมชุดมันเล็กกว่าเดิมอ่ะ นี่น้องแกล้งพี่ปะเนี่ย มิวก็บอกหนูไม่ได้แกล้งเลยค่ะ หนูไม่รู้ว่าทำไมชุดมันถึงเล็กลง หนูไม่ได้แกล้งพี่จริงๆนะ ตัวพี่สาวก็พูดว่า โห เสียเวลาชิบหาย แม่งไม่น่ามาร้านนี้เลย หลังจากนั้นตัวพี่สาวเนี่ยเหมือนจะถอดชุด แต่ก็ถอดไม่ได้ เหมือนมันจะรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ มิวก็พยายามถอด แล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเห็นผีหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วก็สลบไป พอมิวตื่นขึ้นมาเนี่ย เหมือนจะเห็นชุดนั้นอะถอดอยู่ที่พื้น แล้วก็จะเห็นเจ๊โทรมาหลายสายเลย แล้วก็จะเห็นคลิปที่ถูกปล่อยบน เฟซบุ๊ก ว่า เออ เนี่ยร้านนี้มันเป็นร้านอะไรเนี่ย ทำไมถึงให้คนไปลดความอ้วน ไอคลิปนั้นแหละที่อัดตอนแรกอะ หลังจากที่เจ๊โทรมา ก็คุยกับเจ๊ว่าแบบ เออ หนูไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพราะว่าตั้งแต่ที่เจอกับชุดเจ้าสาวชุดนั้นน่ะ ชุดของผู้หญิงที่ชื่อพีทอะ เรื่องทั้งหมดมันก็แย่ไปหมดเลย เหมือนหนูไม่มีสติเลย เจ๊ก็ถามว่ามิวรู้จัก พีทได้ไงอ่ะ รีบออกจากร้านมาเลยนะ รีบออกมาเดี๋ยวนี้เลย หลังจากนั้นมิวก็เหมือนขึ้นไปเก็บของแหละ แล้วจังหวะกำลังลงมา ลงมาถึงชั้นสองแล้วแหละ ก็จะเห็นจักรกำลังทำงานอยู่ มิวก็ตัดสินใจว่าเออจะทำยังไงดี จะจะเข้าไปปิดจักรดีไหมหรือว่าอะไร ระหว่างที่กำลังคิดอยู่อะ เหมือนว่าผีมันจับมิวเหวี่ยงไปที่ตู้ ตู้ที่อยู่ข้างๆจักร แล้วตู้มันก็เปิดออก พอตู้เปิดออกเนี่ย มิวก็เห็น แบงค์อ่ะถูกกรรไกรแทงอยู่ ในตู้ แล้วภาพก็ตัดอีก ตัดไปเห็นว่า วันที่มิวกับแบงค์อ่ะทะเลาะกัน ตัวมิวอ่ะถือกรรไกรมาแทงแบงค์ไปหลายที แล้วก็จับแบงค์ยัดใส่ตู้ไว้ หลังจากนั้น เจ๊เจ้าของร้านเนี่ยก็กลับมา แล้วก็เรียกหามิว มิว มิวอยู่ไหน แล้วเจ๊ก็เห็นคนที่ใส่ชุดเจ้าสาวอยู่ แล้วก็เรียกมิว มิว มิวไม่หัน แล้วเจ๊ก็เลยลองเรียก พีท เท่านั้นแหละ พีทใส่ชุดแต่งงานหันกลับมา เป็นหน้าผี แล้วภาพก็ตัดไปอีกทีหนึ่ง ตัดไปเห็นภาพในอดีตว่า มี คนอ้วนคนหนึ่งกำลังมีความสุขกับการได้ตัดชุดแต่งงาน ได้ทำชุดแต่งงานให้เจ้าสาวหลายๆคน ซึ่งเป็นเพื่อนเจเองกำลังตัดอย่างมีความสุข แล้วก็หลังจากนั้นเจ๊กับพีทเนี่ยก็ นั่งกิน อะไรกันสักอย่างแหละ แล้วก็เหมือนไอ้ตัวเจ๊เนี่ยเอารูปในโทรศัพท์ รูปของคนที่ใส่ชุดแต่งงานอ่ะให้ดูว่าเออสวยไหมเนี่ยเขาใส่ชุดเราสวยนะอะไรเงี้ย พีทก็บอกว่าเออเมื่อไหร่จะมีบุญได้ ได้ใส่ชุดแต่งงานบ้างนะอะไรเงี้ย เขาทำบุญด้วยอะไรนะ เจก็บอกโอ้ยทำบุญทำบุญอะไรเนี่ยเขาก็ทำศัลยกรรมทั้งตัวเหมือนกัน พอพอพีทได้ยินอย่างนั้นพีทก็เลยไปทำศัลยกรรมบ้างทั้งตัว เราก็จะเห็นว่าพีทแบบเหมือนผอมเป็นคนละคนไปเลย ผอมมากผอมแบบผอมเพรียวมากขาเล็กมากคือสวยเลย หลังจากนั้นพีทก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมตัดชุดแต่งงาน ระหว่างที่ตัดชุดแต่งงานพีทก็ส่องกระจกดูตัวเองตลอด แล้วก็กลัวตัวเองกลับไปอ้วนเหมือนเดิม ก็เลยกินยาลดความอ้วนไปด้วย พอกินยาลดความอ้วนบ่อยๆบ่อยๆ แล้วกินเยอะจน กินปริมาณมากอ่ะ มันทำให้ เราไม่ค่อยมีสติ ระหว่างนั้นน่ะ เหมือนเจ๊ก็มาคุยกับพีทแหละ คุยไปคุยมาแล้วก็ทะเลาะเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้ บอกว่าเจ๊อิจฉาพีทเพราะว่าพีทสวยกว่าเจ๊ใช่ไหมทำนองนั้นแหละ เจ๊กับพีทก็ทะเลาะกันแย่งชุดแต่งงานกัน เหมือนดึงกันไปดึงกันมาชุดแต่งงานขาด พอชุดแต่งงานขาดเนี่ยพีทที่มันไม่ค่อยมีสติอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยลงมาบีบคอเจ๊ พอบีบคอเจ๊ไปสักพักอ่ะเจ๊มันก็สู้นะคว้าอะไรได้ก็คว้าไปคว้ากรรไกร แล้วมันคว้ากรรไกรเสร็จกรรไกรมาแทงคอพีทเท่านั้นแหละ พีทก็ตาย พอพีทตายเนี่ยเจ๊ก็ไม่รู้จะทำไงมั้งก็เลยเอาพีทอะไปยัดใส่แท้งน้ำบนดาดฟ้า แล้วก็ แปะยันทิ้งไว้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันผีพีทเนี่ย ก็เอากรรไกรแทงคอเจ๊เหมือนกันแล้วก็บอกว่ามึงอย่าเพิ่งตายนะ อยู่รอดูความฝันกูให้เป็นจริงก่อนภาพก็ตัดมาที่ งานแต่งสุดหลอนที่มี เจ๊ที่นั่งตายแล้วแล้วก็มีตัวนางเอกที่ใส่ชุดแต่งงานอยู่ จูบกับแฟนที่โดนกรรไกรแทงลูกตาแล้วก็เหมือนนางเอกได้สติแล้วก็กรี๊ดแล้วภาพก็ซ้อนทับเป็นผีใส่ชุดแต่งงานแล้วก็หัวเราะ จบ สำหรับซีรีส์เรื่องอังคารคลุมโปงตอนชุดวิวาห์อาถรรพ์สำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นตอนที่สมบูรณ์เกือบที่สุดแล้วในซีรีส์ชุดนี้ โดยรวมหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้สนุกดีครับผีก็น่ากลัวดีบางอย่างก็มีเหตุผล โดยรวมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบเลยในซีรีส์อังคารคลุมโปงสำหรับผมชุดวิวาห์อาถรรพ์เต็มสิบผมให้ เจ็ดจุดห้า ครับฝากกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับฝากช่องหนังจบเราไม่จบด้วยนะครับขอบคุณครับ